Five, four, three, two, one, go.
ขอนำเสนอคลิปเนื้อหาการสอนรายวิชาพระพุทธศาสนาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จัดทำโดยนางพเยาว์ชัยชนะ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในรายวิชาพระพุทธศาสนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องหลักธรรม จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายข้อธรรมสำคัญในกรอบอริยสัจสี่หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด สอง เห็นคุณค่าและนำไปพัฒนาแก้ไขปัญหาตนเองและครอบครัว อริยสัจสี่ อริยสัจสี่หมายถึงความจริงอันประเสริฐหรือความจริงของอริยบุคคล อริยสัจสี่ประกอบด้วย ทุกข์ ความดับทุกข์หรือปัญหาของชีวิตทั้งหมด สมุทัย สาเหตุของทุกข์หรือสาเหตุของปัญหาชีวิต นิโรธ ความดับทุกข์หรือภาวะหมดปัญหา มรรค ทางดับทุกข์หรือแนวทางแก้ปัญหาชีวิต ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าหมายถึงองค์ประกอบของชีวิตห้าประการ รูป รูปหมายถึงส่วนที่เป็นร่างกาย รวมถึงพฤติกรรมทั้งหมดของร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่ หนึ่ง ปฐวีธาตุหรือธาตุดินหมายถึงสิ่งที่มีลักษณะแข็ง สอง อาโปธาตุหรือธาตุน้ำหมายถึงสิ่งที่เป็นของเหลว สาม เตโชธาตุหรือธาตุไฟหมายถึงสิ่งทั้งหลายที่ร้อน สี่ วายโยธาตุหรือธาตุลมหมายถึงสิ่งทั้งหลายที่สั่นไหวและเคลื่อนที่ เวทนา เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นต่อสิ่งที่รู้ มิได้หมายถึงความสงสารที่ใช้กันทั่วไป เวทนามีอยู่สามประการ หนึ่ง สุขเวทนา หมายถึงความรู้สึกสบายกายสบายใจ สอง ทุกขเวทนา หมายถึงความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ สาม อุเบกขาเวทนาหมายถึงความรู้สึกเฉยๆ สัญญา สัญญาหมายถึงการกำหนดหมายรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง การแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ได้หมายถึงคำมั่นสัญญาในภาษาทั่วไป สังขาร สังขารหมายถึงสิ่งที่ปรุงแต่งจิต หรือสิ่งกระตุ้นผลักดันให้มนุษย์กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจเรียกได้ว่าเป็นแรงจูงใจ สังขารเป็นผลรวมของการรับรู้ วิญญาณ ความรู้สึก เวทนา และความจำ สัญญา น้องๆครับ น้องๆลองสังเกตรูปภาพข้างต้นดูนะครับ หากเรามองด้วยผิวเผิน เราอาจจะมองเห็นเป็นภาพสุนัข กระต่าย และภาพแมว แต่หากเราใช้จิตในการเพ่งมองดูรูปภาพเหล่านั้นดีๆ จะพบว่าทั้งสามภาพนั้นเป็นภาพของบุคคล วิญญาณ วิญญาณคือการรับรู้ผ่านประสาททั้งห้าและใจ หนึ่ง จักขุวิญญาณ หรือตา สอง โสตวิญญาณ หรือหู สาม ฆานวิญญาณ หรือจมูก สี่ ชิวหาวิญญาณ หรือปาก ห้า กายวิญญาณ หรือการสัมผัส หก มโนวิญญาณ หรือจิตใจ กรรม หมายถึง การกระทำในทางธรรม หมายถึงการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา จงใจ การกระทำที่ขาดเจตนาไม่จัดเป็นกรรม แต่จะเรียกว่ากิริยา คือเป็นการเคลื่อนไหวธรรมดาที่ไม่มีผลทางจริยธรรม ประเภทของกรรม หนึ่ง ประเภทของกรรมตามมูลเหตุของการกระทำแบ่งออกเป็นอกุศลกรรม และกุศลกรรม สอง ประเภทของกรรมตามการแสดงออก แบ่งออกเป็นกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ผลของกรรมมีสามระดับ หนึ่ง ระดับจิตใจ คือเมื่อทำดีจิตใจย่อมสงบสุข เมื่อทำชั่วจิตใจย่อมทุกข์ร้อน สอง ระดับบุคคล คือคนดีย่อมเป็นคนดี คนชั่วย่อมเป็นคนชั่ว สาม ระดับภายนอก คือเมื่อทำดีย่อมได้รับการยกย่องจากผู้อื่น เมื่อทำชั่วย่อมถูกลงโทษ คุณของกรรม หนึ่ง ทำให้เชื่อว่าทุกสิ่งย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัย สอง ทำให้เชื่อว่าคุณธรรม ความดีเป็นเครื่องวัดความประเสริฐหรือความเลวของคน สาม ทำให้มีกำลังใจว่าตนเท่านั้นจะเป็นผู้ทำตนดีหรือเลว สี่ ทำให้เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สุดท้ายนี้ พี่ขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้กับน้องๆนะครับ คำชี้แจงคือให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดนะครับ และเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ